แต่สิ่งที่เราควรที่จะบอกตัวเองและตระหนักอยู่เสมอคือ อะไรที่เคยทำผิดแล้ว ก็อย่าทำผิดอีก และเมื่อรู้ว่าเคยทำอะไรผิด ก็ต้องวางแผนให้รัดกุม อย่าพยายามที่จะผิดพลาดบ่อย อย่าพยายามที่จะแก้ตัว มาขอโทษอะไรแบบนี้ ทำไมผมถึงพูดแบบนี้ เพราะการที่เราขอโทษบ่อย การที่เราทำผิดบ่อย แก้ตัวบ่อย ภาพลักษณ์มันเสียครับ คนที่เสียคือเรา เราอยากมีชีวิตที่ดีในสังคม เราอยากได้การยอมรับ เราอยากได้หน้าที่การงานดี ถ้าเรายังผิดพลาดตลอด สังคมจะมองเราอย่างไร วันนี้พวกเราต้องกลับไปมองตัวเอง อย่าผิดซ้ำซาก อย่าขอความช่วยเหลือจากคนบ่อย ขอทั้งปีทั้งชาติ ขอแล้วขออีก ทำไมต้องให้ชีวิตตัวเองเดินไปแบบนี้ วางแผนชีวิตให้ดี คนอื่นเขาใช้ชีวิตอย่างไร เขาทำงานแบบไหน เขาสู้ชีวิตอย่างไร เขาบริหารจัดการเงินเขาอย่างไร ทำให้ได้เหมือนเขา ทำให้ได้และดีกว่าเขา ไม่ใช่ว่าใช้ชีวิตแบบไม่ได้วางแผนอะไรเลย ใช้ชีวิตสำมะเลเทเมา ใช้ชีวิตแบบไม่ได้คิดหน้าคิดหลังอะไรเลย และเวลาที่มีปัญหาชีวิต โทษสิ่งแวดล้อม โทษเพื่อน โทษคนรู้จัก แล้วเราจะกลับมาเป็นคนที่สังคมให้การยอมรับได้อย่างไร ในเมื่อชีวิตเราเอง ก็วนเวียนอยู่แต่เรื่องปัญหาซ้ำๆซากๆ นี่คือสิ่งที่ผมพบเห็นนะครับ ทำไมผมถึงพูดเรื่องนี้ ถ้าวันนี้พวกเราไม่เปลี่ยนตัวเอง ภาพลักษณ์ที่ไม่ดีที่มันปรากฏสู่สาธารณะ มันจะทำให้เครดิตในตัวเรามันเสียหาย เมื่อเราไม่มีเครดิตในสังคม มันจะส่งผลไปถึงหลายๆเรื่องในการใช้ชีวิตในการประกอบอาชีพ วันนี้ทำไมในสังคม ถึงได้มีคนตกงาน ถึงมีคนประสบความสำเร็จปนเปกันไป ผมอยากให้พวกเรากลับไปมองคนที่เขาประสบความสำเร็จ วิธีการปฏิบัติการใช้ชีวิตของเขาเป็นอย่างไร เราอยากประสบความสำเร็จเหมือนเขา เราเคยมองคนที่ประสบความสำเร็จและที่เราชื่นชมไหมครับ ว่าเขาทำอะไรลงไป เขาทำแบบไหน และพวกเราเคยถามตัวเองไหม ว่าในการที่พวกเราผิดพลาดเนี่ย เราผิดพลาดเรื่องอะไร และเราจะทำอย่างไรที่จะไม่ทำให้เกิดความผิดพลาดแบบนั้นขึ้นมาอีก